อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนอ่ะวันนี้มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะอ่ะซึ่งวันนี้เรายังอยู่ในหน่วยของบุคคลในครอบครัวนั่นเองนะคะ เมื่อวานคุณครูได้สอนเกี่ยวกับแผนผังครอบครัวใช่ไหมคะอ่าเราได้รู้ว่าอ่ามีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอ่าเราได้รู้จักญาติที่เป็นฝั่งพ่อฝั่งแม่แล้วใช่ไหมคะอ่ะในวันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับหน้าที่ของบุคคลในครอบครัวนะคะอ่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มอ่ะก่อนที่เราจะมาเริ่มเข้าสู่เนื้อหานะคะวันนี้คุณครูมีเพลงมาฝากนักเรียนด้วยพร้อมหรือยังคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมาย รวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกๆวันเรานั้นมีความสุข หนูรักคุณพ่อกับคุณแม่เท่ากัน รักทุกวันตั้งแต่เช้าจนเข้านอน รักคุณปู่คุณย่าท่านเฝ้าคอยสั่งสอน หวังโตขึ้นอยากให้เป็นคนดี หนูรักคุณตากับคุณยายเช่นกัน ชอบเหล่านิทานให้ฟังสนุกดี ทั้งคุณลุงคุณป้าน้าอาก็ใจดี พี่น้องล้วนมีน้ำใจ ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมาย รวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันก็รักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกๆวันเรานั้นมีความสุข
อ่ะโอเคเป็นยังไงบ้างคะฟังเพลงไปแล้ว อืมนะคะสนุกไหมคะอ่าสนุกนะคะอ่ะคราวนี้ก็เข้าสู่เนื้อหาของเรานะคะเมื่อกี้คุณครูก็ได้บอกไปแล้วว่าวันนี้คุณครูจะสอนเกี่ยวกับหน้าที่ใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะอ่าเรามาเริ่มกันที่หน้าที่ของบุคคลแรกก็คือคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายอ่าท่านเหล่านี้นะคะ มีอายุมากแล้ว ทำงานหนักได้ไหมเอ่ย อ๋อ ไม่ได้นะคะอ่าสามารถช่วยแบ่งเบาภาระเล็กๆน้อยๆ ช่วยเลี้ยงหลาน ช่วยเลี้ยงพวกเราใช่ไหมคะอ่านะคะ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วจะมีหน้าที่ในการเลี้ยงดูหลานอ่าแต่บางคนก็อาจจะยังมีที่ว่าไปทำงานแบบเบาๆอ่านะคะอ่าต่อไป ต่อไปคุณพ่อใช่ไหมคะอ่าคุณพ่อพ่อของเราเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายคะอ่าผู้ชายใช่ไหมคะอ่าคุณพ่อของเรามีหน้าที่ต้องทำงานหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวนะคะอ่าค่าใช้จ่ายในบ้านโดยส่วนใหญ่เราก็จะเป็นคุณพ่อของเราใช่ไหมคะอ่ะต่อไปบุคคลต่อไปนะคะอ่าใครเอ่ยคะอ่าคุณแม่นั่นเองใช่ไหมคะอ่าคุณแม่โดยส่วนใหญ่แล้วคุณแม่จะมีหน้าที่เป็นแม่บ้านอ่าคอยปัดกวาดเช็ดถูบ้านซักผ้าล้างจานทำกับข้าวเลี้ยงดูเด็กๆด้วยใช่ไหมอ่าเลี้ยงดูนักเรียนด้วยใช่ไหมคะอ่าแต่ก็จะมีแม่ของบางคนก็ออกไปทำงานข้างนอกก็มีใช่ไหมคะอ่าแต่งานในบ้านก็ไม่ทิ้งอ่านะคะอ่ะต่อไปบุคคลคนสุดท้ายอ่าใครเอ่ยอ่าตัวนักเรียนเองใช่ไหมคะอ่าตัวนักเรียนเองมีหน้าที่ มีหน้าที่ทำอะไรคะใครรู้บ้างอ่าตัวนักเรียนยังอยู่ในวัยเรียนมีหน้าที่ตั้งใจเรียนหนังสืออ่าเหมือนกับวันนี้ก็ต้องตั้งใจเรียนนะตั้งใจดูคลิปที่คุณครูสอนโอเคไหมคะอ่านะคะเป็นอันว่านะคะวันนี้เราได้รู้จักหน้าที่ของแต่ละคนแล้วนะคะแต่ละคนก็จะต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดโดยเฉพาะนักเรียนนะคะอ่าจะต้องเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่นะคะอ่ะโอเคค่ะจบไปแล้วสำหรับเนื้อหาแต่อย่าลืมมาทำแบบฝึกด้วยนะคะแบบฝึกในวันนี้นะคะแบบฝึกในหน้าที่สองนะคะอ่าแบบฝึกในหน้าที่สองเนี่ยให้นักเรียนอ่ะดูหน้าที่สองค่ะอ่าหน้าที่สองหน้าที่สองเขาจะให้นักเรียนเนี่ยกากบาททับภาพบุคคลที่ไม่ได้อยู่ ในครอบครัวเดียวกันอ่านะคะอ่ามาดูรูปที่หนึ่งอ่ารูปที่หนึ่งอันนี้ในครอบครัวของเขามีใครบ้างเอ่ยอ่ามีคุณพ่อ คุณแม่ แล้วก็ลูกใช่ไหมคะอ่ามีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูก คราวนี้เรามาดู ฝั่งนี้ อ่ามาดู อันนี้คือใครรูปที่หนึ่งอ่าคุณพ่อมีไหมคะในครอบครัว มี อ่าต่อไปรูปที่สองอันนี้ใครเอ่ย ลูกอ่าลูกมีไหมคะในครอบครัวนี้ในรูปอ่ามีนะคะ ต่อไปคนที่สามใครคะ อ่าคุณยายนะคะ คุณยายมีไหมคะในครอบครัวนี้อ่าไม่มีนะคะ แสดงว่านักเรียนก็เอาดินสอกากบาททับรูปคุณยายได้เลยค่ะ อ่าโอเค เสร็จแล้วยังเอ่ยอ่าถ้าเสร็จแล้วมาดูครอบครัวที่สองต่ออ่าครอบครัวที่สองมีคุณพ่อ คุณแม่แล้วก็ลูก ลูกผู้หญิงหรือว่าผู้ชายคะ อ่าผู้หญิงนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูซิว่าในรูปนี้ มีใครที่ไม่ได้อยู่ในครอบครัวนี้บ้างเอ่ย อ่าคุณแม่ใส่เสื้อสีแดงมีไหมคะอ่ามี อ่าเด็กผู้หญิงคนนี้มีไหมเอ่ยในครอบครัวอ่าไม่มีนะคะอ่าไม่มีให้นักเรียนกากบาทลงไปเลยนะคะ อ่าเสร็จแล้วยังเอ่ย อ่าอ่ะเดี๋ยวมาดูคนสุดท้าย อันนี้คุณพ่อมีหนวดใส่เสื้อสีเขียว มีไหมคะในครอบครัว อ่ามีนะคะอ่าต่อไปมาดูครอบครัวต่อไป ครอบครัวที่สาม อ่าครอบครัวที่สามนะคะ เรามาดูซิว่ามีใครบ้างอ่ามีคุณพ่อ มีคุณแม่ มี ลูกกี่คนคะลูกอ่าหนึ่งสองสองคนใช่ไหมคะอ่ามีลูกสองคนอ่าเดี๋ยวเรามาดูในรูปข้างๆว่ามีใครที่ไม่ได้อยู่ในครอบครัวนี้บ้างเอ่ย อ่าเด็กผู้หญิงคนนี้มีไหมคะอ่ามี เด็กผู้ชายคนนี้มีไหมคะอ่ามีนี่ไง อ่าต่อไปคุณยายคนนี้มีไหมคะ อ๋อไม่มีนะคะ ไม่มีให้นักเรียนทำอย่างไรคะ กากบาทนั่นเองอ่ากาลงไปเลยค่ะ อ่าเสร็จแล้วยังคะอ่าเสร็จแล้วอย่าลืมใครที่ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะอ่าโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ